นะครับ มาครับ
เฮ้ยเกมนี้ไม่เคยเล่น
1 2 3เริ่มครับ
ใช่ยัง
มาครับเชียร์กันได้เชียร์กันได้นะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หนึ่ง
ฮะ
โอ๊ยบุ๋มไปแล้วอะ
สอง
เออ
อ่า
เกมนี้ผมบอกเลยว่า
เอ้ย
นี่ต้องจับ
วัดกันไปเลยนะฮะว่า
เอ้ยเอ้ย
skill ทั้งสองคนจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้
อืมโอ้ย เร็ว
ครึ่งลูกผ่านไปแล้วครึ่งลูกผ่านไปเหลือข้างในหยิบออกมา
เฮ้ย น่ากินอ่ะ
โอเค
ต้องสามลูกเลยเหรอฮะพี่บิ๊ก
โอ้ย
ใช่ เราจำลองว่าส้มลูกนี้คือชาวซนซนชาว
แล้วผมใช้มือซ้ายอ่ะประเด็นอ่ะ
ใช้มือซ้ายเหรอ
ซนซน แกะชาวซนซนหน่อย
อ่ะเฮียถือเฮียถือ
อ่ะ
แกะชาวซนซน
อุ้ย
หนึ่งสอง
แหวกเอ้า
อึ๊บ
ลูกที่สองผ่านไปตอนนี้ผ่านไปแล้ว
นี่
อันนี้
นะฮะ30 วินาทีครับ30 วินาทีผ่านไป
โอ้ย มันมือซ้ายไม่ถนัดนะโอ้ยนี่เอาหยิบโอ้ย
อ่ะเฮียช่วย อุ้ย
อุ้ย นี่
นี่รู้เคล็ดลับแล้วนี่จิ้มนี้แล้วก็
เอาล่ะครับถ้าเกิดว่าคุณทำภารกิจนี้ได้ผม
อ๋อแล้วก็
จิ้มนี้
จะบอกนะครับว่าผมจะให้อะไรกับ
อันนี้แล้วก็แหวก
อ่า
ชาวซนๆทุกคนในวันนี้
แล้วก็
เอาแล้วแหละ
อ๋อได้อยู่ครับได้อยู่
เอากดดันนิดนึงกดดันนิดนึงตอนนี้กี่นาทีแล้วฮะ
อ่ะลูกสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
1นาทีแล้ว 30 วิสุดท้าย 30 วิสุดท้ายตอนนี้
อันไหนด้านฝั่งนี้ จะเออ
เร็วๆครับ30 วิสุดท้าย
เร็วอีก
ของรางวัล
นี่ต้องช่วยเฮียก่อน
มา
ของชาวซนๆจะได้หรือเปล่า
ยกของออกมา
ลูกนี้ไม่กินแน่ๆเละเลย
มันไม่น่ากินน่ะไม่น่ากินแล้วอ่ะ
รอดูนะตอนนี้เท่าไหร่นะครับ
เว้ยหอมอ่ะ
เฮียนิดเดียว
1 นาที 15 วินาทีอีก15 วินาที
เสร็จ
เย้
สุดท้าย
แล้ว
โอเค